อย ได้เวลาออกเที่ยว หาเพื่อนก่อน ออกเที่ยวหาเพื่อนก่อน ตัดหญ้าไปแล้วไปเที่ยวกัน เที่ยวหาเพื่อนๆก่อน บ่ทันทักทายเพื่อนๆเลย ก็ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เราแต่เช้าเลย ครับก็จะพาคำหมื่น เดินเลาะหน่อยนะครับผมว่า เขาจะไปหาเพื่อนหรือว่าจะไปหาใครนะครับผมไปคำหมื่น ไปจะมัวกิน เดี๋ยวจะร้อนเฮ้ย ไปเฮ้ย เฮ้ย เห็นใบไผ่ครับชอบเลยเฮ้ย ไป บรรยากาศดีมากๆเลยครับผม บรรยากาศอยู่ที่หนองบัวลำพูครับผมดีมากๆเลยนะครับผม ท้องฟ้าสดใสมากเลย วิวสวยงามมากครับผม ไป ดูครับตอนนี้ก็คำหมื่นเดินกินไปเรื่อยๆนะครับ น้ำก็ยังไม่ได้อาบนะครับผมหญ้าตามคันนานะครับ กินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยครับ จุดมุ่งหมายอยู่ที่ไหนยังไม่รู้ครับตอนนี้ มาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะ ได้กลิ่นศรีนวลหรือเปล่าแล้วก็เจอศรีนวลจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับผม ดูเหมือนว่าไม่ค่อยตั้งใจกินนะครับผมกินไปด้วยเดินไปด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะ อยากไปหาเพื่อนด้วยแล้วก็หิวหญ้าด้วยนะครับ ไป ไหม ไม่ใช่ห่วงกินอยู่ครับผมตอนนี้เติมพลังก่อนนะครับ หญ้าสวยงามนะครับ เมื่อคืนได้กินต้นกล้วยนะครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม นี่ครับเป็นป่ากล้วยเป็น ก็ติดภูเขานะครับผมแต่ก็ ไม่เยอะนะครับ เอา ไปแล้วครับผมจะเป็นลักข้ามคลองหรือเปล่าครับผม เอาเริ่มได้กลิ่นศรีนวลแล้วครับ เริ่มได้กลิ่นศรีนวลแล้ว เริ่มจะได้กลิ่นศรีนวลแล้วครับตอนนี้หญ้าไม่ห่วงแล้วครับ เริ่มแล้ว คันนาสูงเด้อคำหมื่นเบาๆเด้อ ดูครับคันนาลงสูงนะครับผม ค่อย โอ้ดีใจมากเลยครับผม นี่ครับได้เจอกันแล้วครับผมได้เจอกันแล้ว มาตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เจอครับ เช้านี้มาเจอกันแล้วครับ คงถามกันนะครับผมว่าเหนื่อยไหมนะครับผม ให้ภาพบรรยายกันแล้วกันนะครับผม ไม่ได้เจอกันประมาณ1 อาทิตย์นะครับผม ดีใจกันมากเลยนะครับแล้วก็เมื่อคืนก็นอนห่างกันด้วยนะครับ เมื่อคืนนอนห่างกันนะครับก็ไม่ได้เจอกัน เพิ่งมาเจอกันช่วงเช้านะครับผม พี่ดาวก็มาถึงแล้วนะครับผมแต่ว่าพี่ดาว ไม่รู้ว่าอยู่หลักไหนนะครับ พี่ดาวเพิ่งมาถึงตอนเช้านะครับผม เป็นไงศรีนวลคิดถึงกันไหม เอา ทำไม คิดถึงกันไหม คิดถึงมากไหม ต่อไปก็จะไม่ได้เจอกันอีกหลายเดือนนะครับผม งานนี้ก็เป็นงานสุดท้ายของเดือน ธันวาคมแล้วก็ของปี 66 นะครับผม ต่อไปก็เป็นปี 67 เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ ปีหน้าค่อยเจอกันนะครับ พูดว่าปีหน้าค่อยมาเจอเหมือนอีกนานนะครับผม <laughs> ปีหน้าแต่ก็ปีหน้าก็อีก1 เดือนก็ถึงปีหน้าแล้วนะครับ คำหมื่นดีใจมากเลยนะครับผม อดอั้นเสียงร้องไม่ไหวนะครับผม ก็ต้องปล่อยเสียงร้องออกมานะครับผม ทั้งๆที่ปากเคี้ยวหญ้าอยู่นะครับ ปากเคี้ยวหญ้าก็ยังร้องได้นะครับผม ก็เป็นบรรยากาศที่จังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อนๆก็อยู่ตรงนู้นนะครับผม นะครับเพื่อนๆมี แยกย้ายกันอยู่หลายๆที่ครับผม มีแต่ป่ากล้วยครับผมแต่ก็เป็นของชาวบ้านนะครับเรายังไม่เจอเจ้าของเราก็ตัดไม่ได้นะครับผม เราก็ปลูกให้เขากินหญ้า ในคันนานะครับผม เอาเป็นยังไง เมื่อคืนผมมาดูตอน5 ทุ่มก็ยังไม่นอนนะครับผมคำหมื่น ปกติจะนอนแล้วนะครับแต่นี่สงสัยเพื่อนเยอะก็เลยยังไม่นอนนะครับ สงสัยเพื่อนเยอะเลยไม่นอน หรือว่าอยากจะมาเจอศรีนวลหรือเปล่านะครับผม วันนี้ก็ได้พามาเจออย่างสมใจแล้วนะครับ โอ้คำหมื่นมีเสียงอยู่ไม่หยุดเลยนะครับผม คำหมื่นมีส่งเสียงไม่หยุดเลย ใจคิดถึงมากนะครับผม นี่แหละครับผมความรักความผูกพันของสองสาวไม่มีวันจืดจางนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ห่างกันนานแค่ไหนนะครับผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังรักเหมือนเดิม ก็ฝากแม่ FC นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้พังคำหมื่นของเราด้วยนะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ